บทคาถาสาลิกาลิ้นทอง พุทธคุณ เมตตามหาเสน่ห์ จะบริกรรมเสกเป่าให้ตัวเองก็ดี หรือจะปลุกเสกประจุในตะกรุดดอกเล็กๆ ย่อมได้และดีนักเช่นกัน ซึ่งคนโบราณเรียกว่า ณ สาลิกาลิ้นทอง หรือจะปลุกเสกประจุลงในแป้งผัดลงในใบหน้า น้ำหอม ลิปสติกหรืออื่นๆที่เป็นเครื่องประทินผิวย่อมได้ผลดี ซึ่งหญิงและชายใช้กันได้ทั่วหน้า อันวิชานี้ยังเป็นที่สนใจกับเพศตรงข้ามยิ่งนัก หรือจะไปเจรจาพาทีกับใครนั้น ก็จะได้รับความเอ็นดูและความเมตตา อุปสรรคจะไม่มีทางมาขัดขวางแต่อย่างใด ท่านใดมีพระเวทบทนี้ไว้ และบริกรรมนำไปใช้จะดีและเป็นคุณอนันต์ยิ่งนัก ก่อนที่จะท่องบริกรรมคาถาพระเวทบทนี้ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก้มลงกราบสามครั้ง แล้วต่อด้วยบทคาถาสาลิกาลิ้นทอง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ งะนะนะมะ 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 โอมเพียงสาธุ สาธุ สาธุ